สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เราก็มาทักทายนะครับ ปีใหม่นะครับขึ้นต้นปีใหม่นะครับ เป็นงานเส้นใหญ่นะครับ อันนี้ขนาด สิบห้า บาทนะครับ ลายโซ่ตันนะครับ อันนี้ ขั้นตอนนี้จะเป็นการหมุนห่วงขนาด สิบห้า บาท สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ เข้ามาเราทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผม ใครมีข้อมูลจะสอบถามก็สอบถามได้นะครับ พิมพ์สอบถามกันได้ พูดคุยกันได้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นงานทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม สอบถามได้นะครับ เรื่องทองนะครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าไม่คอมเมนต์ก็กดไลค์ให้สักนิดนึงนะครับผม ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กรุณากดไลค์ให้สักนิดนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อันนี้เป็นการหมุนห่วงขนาด สิบห้า บาทนะครับผม ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันเลย หลังจากไม่ได้สตรีมสดมานานนะครับ ร่วมปีได้นะครับผม สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับ ชึบขยับกล้องนิดนึงครับผม ได้เห็นกันแบบเต็มๆนะครับ การทำทองกันแบบสดๆกันเลยนะครับผม ถ้ามีเวลาก็จะพยายามไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นนะครับผม จะได้ทักทายพูดคุยกันนะครับ ปรึกษา ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทองเราก็ปรึกษาคุยกันได้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามกันสักนิดนะครับผม ในช่องก็จะมีวิดีโอนะครับ คลิปหลากหลายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ กดติดตามกันได้เลยนะครับผม ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม <coughs> สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ สองท่านทักทายกันได้นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เอ่อ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์กันได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าระบบมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ กรุณาคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันสักนิดนะครับผม ไม่ไลฟ์สดนานนะครับ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์กันได้หรือไม่นะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันสักนิดนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วกรุณาคอมเมนต์หน่อยนะครับ จะอยากรู้ว่ามันคอมเมนต์ได้หรือไม่นะครับ เพราะไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สามท่านนะขณะนี้นะครับ นี่จะเป็นขนาด สิบห้า บาทนะครับ ลายโซ่ข้อติดตัน เรียกว่าการหมุนห่วงนะครับ การหมุนห่วง ขนาดใหญ่ก็ต้องใช้มือนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก สอง บาท สาม บาท ห้า บาทก็จะเป็นเครื่องนะครับผม เส้นใหญ่เราก็จะใช้มือหมุน เพราะว่าแรงมอเตอร์มันจะ ไม่ถึงนะครับ เส้นมันใหญ่ ต้องใช้มือหมุนนะครับ ณ ขณะนี้ไม่เห็นมีข้อความขึ้นนะครับผม กรุณานิดนึงครับ พิมพ์เข้ามาทักทายสักนิดนะครับ อยากรู้ว่าคอมเมนต์ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าช่างทองไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงบ้างนะครับ กรุณาคอมเมนต์สักนิดนะครับผม ทักทายกันสักนิดนึงนะครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ อยากรู้ว่าข้อความมันจะขึ้นหรือไม่นะครับ ช่วยทักกันนิดนึงนะครับผม ทักข้อความเข้ามาคุยกันสักนิดนะครับ คอมเมนต์กันได้หรือไม่นะครับ ช่วยบอกให้หน่อยนะครับผม สำหรับสี่ท่านณขณะนี้นะครับ สำหรับสี่ท่านณขณะนี้นะครับ กรุณาคอมเมนต์สักนิดนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ อยากรู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่นะครับ ข้อความ ข้อความที่คอมเมนต์มันจะขึ้นหรือไม่นะครับ รบกวนทักทายนิดนึงนะครับผม ไม่แน่ใจว่าระบบมันเป็นแบบไหนแล้วนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับ ข้อความไม่มีขึ้นนะครับ ความไม่มีข้อความ ข้อ channel อ่าอ่าอ่า <coughs> ไม่ทราบว่าคอมเมนต์ได้หรือไม่นะครับผม เข้ามาแล้วกรุณาทักทายกันสักนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับ เก็บขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แค่ลองเข้า YouTube หน่อย ลองเข้า YouTube ที่มันคอมเมนต์ได้ ขึ้นเหรอ โอเค ขึ้นขึ้นระบบอ๋อก็ยังขึ้นโอเค สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับผม ไม่ไลฟ์สดนานนะครับเลยไม่รู้ว่ามันคอมเมนต์ได้หรือเปล่า สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผม ไม่ทราบว่าใครมาบ้างนะครับสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ ถ้าเป็นสมาชิกใหม่ก็กดติดตามช่องได้นะครับผม สมาชิกเก่าก็มาพูดคุยทักทายกันหน่อยนะครับ จะพยายามไลฟ์สดให้สม่ำเสมอนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดกันนาน ทักทายพูดคุยได้นะครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผมเข้ามาทักทายได้นะครับ เขตนี้ก็เป็นการขั้นตอนในการทำสร้อยคอนะครับทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นลายโซ่คอดกิดตันนะครับเป็นขั้นตอนในการหมุนห่วง เพื่อที่จะเป็นขึ้นตัวสร้อยนะครับผม จากลวดเราก็จะทำการหมุนนะครับให้เป็น ห่วงเป็นทรงห่วงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดให้เป็นห่วงห่วงนะครับผม คือขั้นตอนในการทำทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสร้อยคอนะครับลายโซ่ตัน อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับผม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีทั้งสามท่านณขณะนี้นะครับผม <coughs> ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ทักทายพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับคุณ เสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนในการ หมุนห่วงนะครับผม หมุนเสร็จก็จะเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะครับผม เป็นหลอดนะครับ นี่เป็นขนาดสิบห้าบาทนะครับผม ทรงห่วงจะเป็นรูปทรงไข่นะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการตัดให้เป็นห่วงนะครับ ตัดเป็นห่วงเพื่อที่เราจะขึ้นเป็นตัวสร้อยนะครับผม มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการตัดห่วงแล้วนะครับอันนี้ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เจ็บมือนะครับ ลักษณะเราก็จะตัดเป็นห่วง อ่าสวัสดีครับ สอบถามหน่อยครับ ผงพระผมเอามาเผาไฟจนแดงทำไมมันมีทองแดงปนอยู่กับ ตัวห่วง อ่าถ้า นั่นน่าจะเป็น ตัวน้ำมันสารนะครับ <coughs> ไอ้ที่ว่าแดงนี่น่าจะเป็นตัวน้ำมันสารนะครับ ตัวน้ำมันสารตัวเชื่อมห่วงพระนะครับ ถ้าตัวเชื่อมห่วงพระเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นทองนะครับ จะใช้เป็นตัวน้ำมันสารเชื่อม เวลาเป่าไฟเนี่ยมันจะแดงนะครับ แดงตรงตัวตรงจุดนั้นนะครับ มันไม่ไม่แดงทั้งวง นะครับ ถ้าเป็นทองนะครับ ไม่ใช่ทองแดงนะครับ คือเป็น ตัวน้ำมันสารนะครับ คุณอะไรนะครับเนี่ย ถ้าตัวนั้นจะเป็นตัวน้ำมันสารนะครับ เวลาเป่าไฟแล้วมันจะแดงนะครับ เพราะตัวน้ำมันสารมันจะต่ำกว่าตัวสร้อยนะครับ ตัวน้ำมันสารจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์มาตรฐานนะครับ แล้วแต่บางที่ บางที่ก็อาจจะต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ของผมใช้มาตรฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวน้ำมันสาร น่าจะเป็น ตัวน้ำมันสารมากกว่านะครับ ที่แดงนะครับ อ่า แดงแค่ ขอบล่างครับ ไม่ ไม่เต็มห่วง ใช่นะครับ น่าจะเป็นตัวน้ำมันสารนะครับผม กรอบพระนี่เป็น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าห่วงพระกรอบพระนี่ใช้ เก้าสิบ ไหม แต่สีทองยังเหมือนเดิม ใช่ครับ ที่แดงก็คือตัวน้ำมันสารนั่นเองนะครับ เวลาเป่าไฟแล้วมันจะแดงนะครับ แดงเหมือนคล้ายๆทองแดงนะครับ สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับผม ทักทายกันได้พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับ เช่นกันครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับผมยินดีนะครับ ยินดีที่ได้พูดคุยกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ผมสักนิดนึงนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันสักหน่อยนะครับขอบคุณนะครับผม ในช่องนะครับจะมีคลิปหลากหลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องทองความรู้ดีๆนะครับผมลองเข้าไป ดูในช่องกันได้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สำหรับกดการกดไลค์กดใจกันนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการตัดห่วงนะครับ <coughs> ห่วงขนาดใหญ่ เป็นขนาด สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ หลังจากนี้เราก็จะทำการเป่าไฟแล้วเราก็จะทำการขึ้นตัวสร้อยนะครับ เป็นสร้อยคอ ขนาด สิบห้า บาท ความยาวอยู่ที่ สิบห้า นิ้วจีนนะครับผม โอเคนะครับ เป็นการกลับมา stream ครั้งแรกในรอบหลายปีเหมือนกันนะครับเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ stream สดมา สองสามปีได้นะครับ เป็นการ stream สดครั้งแรก ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม อ่า เห็นหน้าเห็นตากันนิดนึงนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ช่องช่างทองเช่นเคยนะครับผม สำหรับท่านใหม่ที่เข้ามาก็ช่วยกันติดกดติดตามนะครับ กดใจกด Subscribe กันนิดนึงนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับ วันนี้ พอสมควรนะครับเวลาแล้วจะมีเวลาไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม